สวัสดีครับมลคนป่าครับผมตอนนี้กำลัง เออจะไปบ่อตกปลาอาจารย์แขกเนาะ อาจารย์แขกเบ็ดสดิ้งครับผมครับ ผมก็จะเริ่มเฮ็ดเฮ็ดแผนที่ไปนะครับ ตามคลิปเลยเนาะ เฮ็ดเป็นคลิปเลยเนาะ เพื่อแนะนำบ่อเพิ่น แล้วก็ผมจะเริ่มจากไฟแดงดอนโมงเนาะ จุดเริ่มต้นคือไฟแดงดอนโมงครับผมสี่แยกไง โอเคครับไปเบิ่งกันครับผมเส้นทางไปบ่อ ตกปลาอาจารย์แขกครับผมบ่อตกปลาอยู่บ้าน จระเข้ครับผม ไปกันเลยครับ ครับผมตอนนี้เขากะ เขากะออกมาฮอด ไฟแดงดอนม่วงนะครับผม ข้างหน้าก็ที่มุ่งตรงไปเป็นเข้าไปในเมืองนะครับในเมืองขอนแก่นของเรานะครับ ด้านหลังของผมนี้ก็จะเป็นไปชุมแพนะครับ เอาไปตรงก็คือเขาขอนแก่นเลยตรงขอนแก่น ข้างหลังเฮานี่จะเป็น ไปชุมแพครับผม เลี้ยวขวา ถ้ากันว่ามาจากในเมืองออกมาก็เลี้ยวซ้ายครับผม มาจากชุมแพก็เลี้ยวขวา แล้วก็ตรงไปครับ เนาะ อันนี้เป็นปั๊มตำรวจครับ ปั๊มตำรวจอยู่ขวามือ โอ้ยรถขึ้นหลายเลยมื้อนี้วันเสาร์ครับผม ครับผม ก็ตรงไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าจะตรงไปจักกิโลเมตร ตรงไปก็ ไปฮอดบ้านจระเข้ครับจระเข้ <laughs> จระเข้ก็จะ จะตรงมาเรื่อยๆครับตอนนี้เขาก็ออกมาประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วครับ มันจะมีสถานที่ให้จดจำอยู่เด้ อะไรนะ บ้านนาคาเฟ่นี่ครับผม บ้านนาคาเฟ่ตรงนี้เอ้า แม่นผมเลยละติ <laughs> เอาไปอีกครับผม น่าจะมีแยกข้างหน้านะถ้าจำไม่ผิด นี่นี่ครับ แยกนี้แท้ๆเด้อ ขนมจีนอะไรนี่ขายขนมจีนแล้วก็แยกเลี้ยวขวาครับผม นี่ครับผมที่สังเกตมันมีแตงโมอะไรไม่รู้ นี่ครับผม เข้ามา เจอแยกสามแยกตรงนี้ครับผมเข้าแบบเลี้ยวขวาครับผมไปตามโค้ง นี่ครับผมมันจะเป็นสามแยกตรงนี้ เลี้ยวขวาไปทางนี้ เอามาเฮาแล้ว นี่ครับผม ตรงลงมาครับผม บอกเลยว่าปลาขึ้นน้ำดีมากครับที่มากมือนั่นเนี่ย นะครับผม ตรงไปนี้แล้ว เจอแล้วครับนี่ น้องจะอยู่ ต่อหน้าเราเลยครับเห็นผาเขียวๆป่ะครับนะ สิบล้อจอดครับผมซ้ายมือจะเป็นน้องครับ นี่ถึงแล้ว นี่ครับน้อง ตกปลาแต่เอ้า จำไม่ใช่วะ นี่เนาะ นี่ครับผมบรรยากาศ บรรยากาศดี ปลาขึ้นน้ำมึงปลาขึ้นน้ำครับผม นี่ครับผม บรรยากาศ โอ้ ปลาขึ้นน้ำดีครับนะ ตรงนี้ก็ขึ้น นี่ครับผม ขึ้นน้ำดีมากครับ โอ้โห ก็ถือว่าโอเคครับขึ้นทั่วบ่ออยู่ แต่ช่วงนี้สิขึ้นสิขึ้นเยอะ นี่ครับ นี่เนี่ยตรงซื้อสะพานนี้เลย ซื้อกอไผ่นี่เอาไป ขึ้นดีครับ เออว่ะ แก้วแก้ว นี่ครับผมปลาขึ้นทั่วบ่อเลย เมื่อนั้น โอ้ อยู่นะ นี่ครับผมเอาเขามาแล้วกะที่ มีหมองจอดรถอยู่นะครับนี่ ก็จะไปเดินจอดรถครับผม ฟังนี่นะ เนี่ยผม เดินจอดรถกว้างแต่แต่หมองคุณพระท่านได้ไปเบิ่งครับแต่ ตรงนี้มันจะเป็นเป็นสะพานไม้ครับนี่ นั่นนะ ซื้อนี่เลยซื้อมือผมเลย มันจะเป็นสะพานไม้ครับรถไปว่าได้ ก็ต้องขี่อ้อมไปคุณครับ เชีย นี่ครับผม ยางเลยบ่ยางอ้อมบ่อเลย <laughs> บ่อบักใหญ่เลยครับนี่ บรรยากาศอันนี้เป็นฟัง ฟังที่เราเลี้ยวเข้ามาเนาะ เลี้ยวเข้ามาบ่อ ครับผม บอกปลาขึ้นน้ำดีอีหลีครับเป็นเดินสะอ่อนนี่หลี เนี่ย ปลาขึ้นน้ำดีแห้ง อ่า น้ำก็เบื้องข้างบนก็ขุ่นๆคือจังป่ามันหลายๆนะไหมครับ คือจัง ไฮ่นาที่ป่าหลายๆแล้วน้ำมันสิขุ่นๆนะ ครับปลาขึ้นดีแห้งครับ ปลาว่อนปลาขึ้นดีน้ำดีว่อนดี ทั่วบ่อเลยครับ เนี่ย มื้อนั้นยืนเบิ่งขึ้นอยู่หน้านี่ล่ะ บุญบักใหญ่เลย เนี่ยครับ ขึ้นดีแห้งปลานะ โอ้ยขอบันเทศกันนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะย่างไปเบิ่งทางนั้นเนาะ ไปครับย่างรถละไปให้มันยอมทัว
มาตกมาอีกอ่ะ
อีหยังนี่
เนี่ย
เนี่ย
เนี่ยมีหลายตัวอยู่น่ะ
ที่ไปตีใช้นี่
ตีเราทั้งบึงหน่อย
เอายืมรถได้พอจะเข้า
ได้
โอ้เจ้า เจ้าสิพาเข้าเจ้าไปเบิ่ง อ้อมบ่อก่อนเด้อถ่ายวันนี้เด้อบักดา
ตีของนี่
เออเออ
มีหลายตัวอยู่
<laughs> ได้จักรยานมาพอดีครับ เอฟ ซี เอา เดี๋ยวผม เดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อน จักก็ว่ามันเกิดสภาพดีอยู่เด้ น้ำมันก็บ่ได้โอ้โหคุณน่ะปลาแล่น เออโธ่ปลาขึ้น ปลาแล่นนี่ครับถมถมเริ่มถมหลุมให้ครับผมรถเกียรเริ่มเกียรพื้นที่ โอ้ย นี่ครับผมต้นไม้เนาะ ข้างบ่อ นี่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  โอ้นกเจ้าก็มีโอ้ เอ้ยอย่ามาจอบกินปลาเพิ่นเด้อ นี่ครับผม ปลาขึ้นทั่วบ่อเลยครับ ตรงลงมาก็จะเป็น ทางก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จอดรถกันอาจจะแอบกันได้อยู่แล้วครับนี่ เนาะ อ๋อน้องนี่เหรอนี่น้องอีกน้อง ปลาแล่นอยู่ แต่ไม่รู้เป็นปลาอย่างนี้ครับ อันนี้ปากท่อ หอยคนลงไปสงสัยงมหอยงมหยังฮะ นี่ครับผมบรรยากาศเนาะเอาละเอียดละเอียดกันไปเลย คลิปนี้เฮา นี่ นี่ครับผมข้างบ่อ ฝั่งนี้ก็ที่เป็นน่าจะเป็นโซนสปิวครับผมนี่ ผมหลายๆนี่ น่าจะเป็นโซนสปิว มาสิบอะไรบ่น้อง นี่ครับผม นี่อู้ ปลาปลาแล่นบึนมันบึนมันเลยทางนี้ โอ้ ตัวนี้โซนสปิวครับนี่ คิดว่านะ สายแนวเฮาฟังตรงขามเลย นี่ครับแถวนี้ก็จอดสามารถจอดรถได้ครับ รถดีกันได้โอ้รถดีกันได้ครับผม ว่าบ่ได้มาทางนี้นะเอาละเอียดละเอียดแล้ว นี่ครับโซน ผมตลอดครับผม ก็ลงไปตีข้างล่างได้อยู่ครับนี่ นี่ครับ นี่นี่ลงสามารถลง ยืนตีข้างฟังได้ครับผม เอาไม้ค้ำมาเอา ไม้ค้ำขั้นเบ็ดมา โอ้ ถือว่าโอเคครับ น่าจะ รถจอดสวนกันได้ครับผมขอฟัง แก้ว ครับผม เอาละเอียดละเอียดกันไปเลย ให้หัวเห็นกันไป <laughs> ครับผม คือผมไปตกปลาผมก็อยากเห็นสภาพบ่อเนาะ ว่าขอบบ่อมันเป็นยังไงฟังเป็นยังไงครับ ผมครับผม ผมตลอดแนวครับผม นี่ครับผมจอปองลงตีเอาครับ ส่วนมากก็จะเป็นต้นไม้น้อยๆครับ ข้างๆนี้จะเป็น นี่ครับผม บรรยากาศดีจอดรถได้ครับรถ เดินมากลับกลับรถช่วงนี้ก็ได้ครับผม ตาให้หนังเนาะครับ อ๋อ เออหักลงดีครับเนี่ยโอ้ไม่เคลียร์ นี่ครับผม จุดนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นสายยาวหรือสปิวนะครับไปหาสะพานนี้ หรือ ต้องเพิ่นสิอธิบายทีนึงใน Facebook เพิ่นนะครับ โอเคครับผมฟังนี้สิประมาณนี้ครับผมรถก็ จอดแอบเบียดกันได้ สวนกันได้อยู่ นี่ผม ปลาขึ้นน้ำดีครับ ปลาขึ้นน้ำดีอยู่ เดี๋ยวขี่ไปเบิ่งสะพาน โอ้ย ขี่อ้อมหนองแล้ว นี่ครับผม มากลับรถพี่ก็ได้เถอะ มองจอดรถก็มีทางเลย นี่ครับผม ผมครับผมโฮมตลอดแนวเลย อันนี้ก็หลุมครับระวังกัน นี่ครับผม นี่ นี่ครับ บรรยากาศอันนี้ก็บ่รู้นะครับว่าเพิ่นสิเปิด บ่แน่ใจว่าสิเป็นสายยาวหรือ เลี้ยวสปิวนะ ผมก็บ่ทันได้รู้นำเพิ่น รายละเอียด นี่ครับผมโอ้ขึ้นนี้ขึ้นนี้ ปลาขึ้นดีครับนี่ มีหนองทางนี้อีก นี่ครับผมเป็นสะพานใหม่ครับผม ไอ้ซาเล้งผ่านได้ครับมอไซค์ ผ่านได้เนาะ นี่ครับผม เป็นบรรยากาศครับผม โอ้เมื่อยเลย นี่ครับ ปลาขึ้นน้ำดีครับ บอกเลยว่าปลานี่อู้ คุณครับเบิ้งเห็นบ่ ปลาว่อนดีขึ้นน้ำดี น่าจะเป็นสายเง่านะครับฟังนี้ แต่หากจะได้เป็นแค่ฮอตช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวจัง เบิ่งใน Facebook เพิ่นอีกเทีนึงครับรายละเอียดหลายๆอย่าง ผมกับบ่ฮู้นะเพิ่น เดี๋ยวผม เพียปลาขึ้นดีครับ มองแกปลามองทางนั้นนี่ขึ้นดีครับ นี่ ครับผม ส่วนนี้ก็จะมีงัวควายลงครับ เบิ่งกันเลยบรรยากาศบ่อ อ้อมบ่อเลยครับ <laughs> นี่ขึ้นน้ำ ครับผม ขึ้นดีแห้ง โอเคครับ นี่เขากลับมาเฮ็ดแผนที่เขามาบอนะครับผมแล้วก็มาเบิ่ง บรรยากาศขอบขอบบ่อครับผม แล้วก็มาเบิ่งปลาปลาขึ้น เดี๋ยวก็ไปเบิ่งตอนเทศดิบครับผม เทศดิบ ว่าสิเป็นจั่งใด สองสามเที่ยเทศเบิ่งใส่ปลา ครับผม โอเคครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้มลคนป่าด้วยนะครับผมรับจ็อบ ปลาขึ้นดีครับ กลางบ่อก็ขึ้นโอเคครับผม